คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยนครพนม เป็นคณะที่จัดตั้งขึ้นตามมติของสภามหาวิทยาลัยนครพนม ตามประกาศสภามหาวิทยาลัยนครพนม ฉบับที่ 1/2558 โดยประกาศณวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2558 คณะครุศาสตร์จึงมีสถานะเป็นคณะหนึ่งในมหาวิทยาลัยนครพนม
ปรัชญา วิสัยทัศน์ เอกลักษณ์ อัตลักษณ์ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยนครพนม ปรัชญา พัฒนาครู ตื่นรู้ คู่คุณธรรม น้อมนำสังคม วิสัยทัศน์ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยนครพนม เป็นสถาบันผลิตพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาที่มีคุณภาพ คุณธรรม นำสังคมเพื่อการพัฒนาชุมชนเชิงพื้นที่ของประเทศ อัตลักษณ์ เป็นครูมืออาชีพ รอบรู้ภาษาและเทคโนโลยี มีจิตสาธารณะ พร้อมทักษะการทำงาน เอกลักษณ์ คณะครุศาสตร์ ร่วมสร้างสรรค์สังคมพหุวัฒนธรรม ด้วยความเป็นครูมืออาชีพ ผู้บริหารคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยนครพนม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สุมาลี ศรีพุทธรินทร์ คณบดีคณะครุศาสตร์ อาจารย์มณชัย แก้วศรีดวง รองคณบดีฝ่ายนโยบายและแผน อาจารย์ ดร.ไพฑูรย์ พวงยอด รองคณบดีฝ่ายบัณฑิตศึกษาและกิจการนักศึกษา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.เกรียงไกร ผาสุตะ รองคณบดีฝ่ายวิชาการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.จิตติมา ธิสุวรรณ ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายวิจัยและพัฒนาหลักสูตร อาจารย์ ดร.สุทธิลักษณ์ สวรรยาวิสุทธิ์ ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายสารสนเทศและการสื่อสาร ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.วัชรี แซมบุญเรือง ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายจัดการคุณภาพและศิลปวัฒนธรรม อาจารย์ ดร.ภัทรพงษ์ กุลศรีดา ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายศูนย์ฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูและบริการวิชาการ
คณะครุศาสตร์ เปิดสอนในหลักสูตรจำนวน 4 หลักสูตร ดังนี้ หลักสูตรระดับปริญญาตรี หลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู หลักสูตรระดับปริญญาโท และหลักสูตรระดับปริญญาเอก
หลักสูตรระดับปริญญาตรี เปิดสอนในหลักสูตรครุศาสตรบัณฑิต หลักสูตร 4 ปี และหลักสูตร 5 ปี จำนวน 8 สาขาวิชา ดังนี้ ครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย ครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ ครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาภาษาอังกฤษ ครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษา ครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาสังคมศึกษา ครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาภาษาไทย ครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาคณิตศาสตร์ศึกษา ครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาดนตรีศึกษา
หลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู ประกาศนียบัตรบัณฑิต สาขาวิชาชีพครู
หลักสูตรระดับปริญญาโท จำนวน 3 สาขาวิชา
ครุศาสตรมหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารและพัฒนาการศึกษา
ครุศาสตรมหาบัณฑิต สาขาวิชาหลักสูตรและการสอน ครุศาสตรมหาบัณฑิต สาขาวิชานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ประถมศึกษา หลักสูตรระดับปริญญาเอก จำนวน 1 สาขาวิชา ปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาหลักสูตรและการสอน
มุ่งมั่นให้ศรัทธาในหน้าที่ เพื่อจะมีอนาคตสดใส ครุศาสตร์เราตระหนักข้าผู้ไทย ให้ก้าวไกล